งัวพร้อมเอา กรรมการโอสั่งไปงัวครับกรรมการโอสั่งไปงัว ไอ้งัวโตคนเขานะโอ้ ดำมัดไป แดงไอ้ดำแค่ไปเฮ้ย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 ไอ้แดงมีการจุดๆนะแดงการจุดๆนะ ดำดำนี่ไป ดำนี่ไป เอ้ยเอ้ย แดง ไอ้ดำแค่ไป ดำจี้ไปยอดไว้ตัวดำ ตัวท้ายนะครับข้างซ้ายนะฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายนะ เฮ้ย แดงว่าได้แดงว่าได้ ตัวแดงเป็นตัวเดินทางนะครับเป็นตัวเดินทางนะ ตัวดำเนี่ยก็อยู่แถวระแวกเนี่ยนะครับอยู่แถวระแวกเนี่ยนะ เอ้ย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  บุกได้บุกบุกได้บุก สองไม้นะคุณอยู่สองไม้นะครับคุณอยู่สองไม้นะ หัวอยู่สองไม้นะครับคุณอยู่สองไม้นะ ดำต่อหน้าดำต่อหน้าดำต่อหน้า ดำต่อหน้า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  เฮ้ย ตัวดำกระบอกไม้นะครับตัวดำกระบอกไม้นะ คำดำไว้นะคำดำไว้นะ ตัวดำคำตั้งไว้นะครับ ฝ่ายแดงนี่ลังสาดเพชรน้ำหนึ่งนะครับไอ้หนึ่งคนใจนองสโนสุโขทัยนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่เหลื่ยมเพชรทองคำ บักคำนะครับไข่โควงชูพางนะสิง500,000นะเอ้ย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 ไอ้แดงนี่โดนไปยอดแล้ว ดูอาการมาดีนะดูอาการมาดีนะดูอาการมาดีนะ นี่อาการมาดีนะดูแดงนะ ขาชัน แดง ไปดำเข้าไปข้ามครับ ข้ามติดนะข้ามติดนะ เฮ้ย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  ดำได้แม่เดียวดำได้แม่เดียวดำได้แม่เดียว ดำได้แม่เดียวดำได้แม่เดียว เออสมาธิ ดำได้แม่เดียวนะดำได้แม่เดียวนะ ดำต่อแพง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  เฮ้ยเบาไม่นะเบาไม่นะครับเบาไม่นะ เบาไม่นะครับเบาไม่นะ เบาไม่นะครับเบาไม่ เฮ้ย ดำรอชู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  บ่น่าจะมีปัญหานะครับบ่น่าจะมีปัญหานะ ไข่ตันกับยิบกินฟรีเลยนะตัวนี้นะไข่ตันกับแบบว่ายิบกินฟรีเลยครับคู่นี้ ดำรอชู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  ดำรอชูดำรอชูดำรอชูมือ มีทัน14เกือบไม่ทัน ได้อยู่เฮ้ยครับเดี๋ยว ขันจมนะขันจมนะขันจมนะ ดำชนะเลยนะดำชนะเลยดำชนะเลยดำชนะเลย
ตัวเลย
เหลื่ยมเพชรทองแท้นะครับบักคำนะค่ายโควงชูพางนะครับ
บักคำ
เป็นฝ่ายชนะนะ
ชูพาเป็นฝ่ายชนะ